สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครอยากพบเจอคุณมากที่สุดตอนนี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครอยากพบเจอคุณมากที่สุดตอนนี้ ใครอยากพบเจอคุณมากที่สุดตอนนี้ เขาเป็นใคร อยากพบเจอคุณมากที่สุดตอนนี้ เป็นคนที่เศร้า เขาอยู่ในความมืด เขาเศร้า เขามีปัญหา หรือมีปัญหา คนที่มีปัญหากับคุณนี่แหละค่ะ เพราะเขาอยู่ในความเศร้า ออกจากอุปสรรคปัญหาไม่ได้ เขาอยากพบเจอคุณ แต่เขายังอยู่ในความมืด ใครอยากพบเจอคุณมากที่สุดเนี่ย คนที่มีปัญหากับคุณเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าเขามีปัญหาอยู่ตอนเนี้ย เขาไม่ลุกขึ้นมา อยู่ในความมืด ล้อเลียน หรือเป็นคนเก่า คนที่มีปัญหากัน ที่ไม่เหมือนไม่สนใจแคร์ เขาแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าคุณ หรือคุณแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าเขาเนี่ยค่ะ แต่เขาก็อยู่ในความเศร้า เขาอยากพบเจอคุณมากที่สุด เนี่ยค่ะ เลือก ผู้เลือก ผู้ไม่ถูกเลือก เนี่ยค่ะ คุณเลือกคนอื่น แต่เขาก็สนิทกับคุณนะคะ เนี่ย คนเลือกที่ไม่ได้รัก คนรักก็ไม่ได้เลือก ใครอยากพบเจอคุณมากที่สุด เพราะว่าเราถามว่าใครอยากพบเจอคุณมากที่สุด ใคร ไม่เป็นคนที่คุณทำให้เขา ไม่เหมือนนะคะ คุณไม่เลือกเขา หรือไม่อีกอย่างก็คือเขาไม่ได้เลือกคุณ แล้วเขาอยากพบเจอคุณมากที่สุด แล้วถ้าคุณเลือกคนอื่นไม่ใช่เขา แล้วเขาก็อยากพบเจอคุณนะคะ เพราะว่าใบเนี้ยมันเป็นผู้เลือกและผู้ที่ถูกเลือก ไม่คนใดคนหนึ่งก็เลือกคนอื่น สนใจคนอื่นมากกว่า ไม่คุณก็เขาเนี่ยค่ะ มี3คน เขาอยากพบเจอคุณ แต่เขายังอยู่ในความเศร้า เพราะเศร้าอันนี้เกิดจากที่เขาไม่ได้เลือกคุณก็ได้ หรือคุณไม่ได้เลือกเขาเนี่ยค่ะ เขาเศร้าเพราะเนี่ยสนใจเรื่องของคนอื่น แคร์เรื่องอื่นมากกว่าระหว่างคุณและเขา ก็เลยเศร้า แล้วก็อยากเจอคุณ หรือไม่เขาก็แคร์นะคะ แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากกว่าคุณ แล้วเขาก็ยังอยากเจอคุณมากที่สุดตอนนี้ เขาก็อยู่ในความเศร้า ความมืด ความมิด เฝ้ามองค่ะ เฝ้ามอง เฝ้ามองคุณอยู่ มีกันในวันที่ลำบาก คนที่เคยลำบากร่วมกัน เคยทุกข์ เคยลำบาก เคยมีปัญหา ก็ยังมีกันอยู่ เขาอยากพบเจอคุณ ใครอยากพบเจอคุณมากที่สุดคนนี้ค่ะ ที่ไม่เข้าใจกัน ที่ยังไม่ถูกเลือก แล้วก็เคยลำบากมาด้วยกัน ลืมไม่ลง ยังลืมไม่ลงนะคะ แล้วก็เศร้า เขาไม่ลืมคุณ เขาอยากเจอคุณ ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ก็อยู่ในความเศร้านะคะ เหมือนเรื่องราวของเขากับคุณมีปัญหากันเนี่ยค่ะ เขาอยากเจอคุณมาก ใครอยากพบเจอคุณมากที่สุดตอนนี้ ความทรงจำที่ดีๆเนี่ยค่ะ สมัยอดีตสมัยเรียนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คุณเป็นความทรงจำที่ดีๆสำหรับเขา เขาอยากพบเจอคุณ ใครอยากพบเจอคุณมากที่สุดตอนนี้ กระซิบสวาท อยากฟังเสียงคุณ คนที่เคยมีปัญหากันมานะคะ เขาอยากพบเจอคุณ มีความทรงจำที่ดีนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ความทรงจำ มีความทรงจำ คุณกับเขามีความทรงจำกันมาก่อน เคยรู้จักกัน ลำพังนะคะ เขาก็อยู่ลำพัง มันโดดเดี่ยว เขาคิดทำอะไรไม่ได้ เขาได้แต่อยู่ลำพัง ยังคิด เขาอยากพบเจอคุณ เพราะใบนี้เขาอยู่ลำพัง เหมือนเขามีใครมีคนมากมาย แต่เขาก็ยังอยู่โดดเดี่ยว เดียวดาย อยู่เดียวโดดเดี่ยวนะคะ มันอยู่ลำพังคิดอยู่คนเดียว ทำอะไรไม่ได้นะคะ จะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน ก็เหมือนโดดเดี่ยวอยู่ลำพัง แต่ก็ยังมีกันในวันที่ลำบาก คนที่คุณกับเขาเคยลำบาก ก็ยังมีกัน เคยช่วยเหลือกันเนี่ยค่ะ เขาอยากพบเจอคุณ เขาอยากพบเจอคุณมาก ใครอยากพบเจอคุณมากที่สุดตอนนี้ ดูในไพ่แล้วคนที่เคยมีปัญหากัน ดูหรือคนที่นะคะ ที่ไม่ได้เลือก ผู้ที่เลือก ผู้ที่ถูกเลือก ก็อยู่ในความเศร้า คุณกับเขาเคยมีปัญหา เคยคบ เคยรู้จัก เคยลำบากมาด้วยกัน แต่มันไม่เป็นไปตามแผนที่คิดที่วางไว้ ชีวิตคุณกับเขานะคะ เพราะเหมือนถูกล้อเลียน เหมือนแคร์คนอื่น แคร์สิ่งอื่นมากกว่าคุณกับเขา ไม่คนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่คุณก็เขานี่แหละ แคร์สนใจเรื่องอื่น ไม่สนใจ ก็เลยเป็นไปไม่เป็นไปตามแผน ก็เลยเศร้า ความทรงจำที่ดีๆ อยากพบเจอคุณมากนะคะ มีความสุขอยู่ในใจ เขาอยากเจอคุณอ่ะ เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็มีความสุข รักคุณที่เป็นคุณ รักแล้วรักอีก รักมาก อยากครั้งเดียวไม่พอ อยากพบเจอคุณ คนที่เคยมีปัญหา คนที่คุณเคยรู้จักเนี่ยค่ะ เขาอยากพบเจอคุณมากที่สุด เคยลำบากมาด้วยกัน เคยเป็นเพื่อนกัน แต่ไม่ได้เลือก แล้วก็แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ยังลืมไม่ลง ทุกอย่างคุณกับเขาที่ไม่เป็นไปตามแผน หรือเขาไม่เป็นไปตามแผน ที่เขาคิดเขาวางไว้แล้วเขาก็เศร้า เขาอยากเจอคุณมากค่ะ คนที่คุณรู้จักนะคะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ